แอมตัวนี้ราคาเท่าไหร่อ่ะไอแอมอ่ะ สวัสดีครับพบกับเราวันฮีโร่นะครับผม วันนี้มีมอเตอร์ไซค์ อีกหนึ่งคันมานำเสนอ Keeway K-Light สองศูนย์สอง สัญชาติอิตาลี เครื่องยนต์สองร้อย cc หนึ่งคาบู มีระบบระบายความร้อน ด้วย oil cooler ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็นสองร้อย cc นะครับผม มีระบบ ไฟก็ มีไฟหน้านะครับเวลามันจะมีไฟหรี่ ส่วนไฟหน้าก็ต้องต้องสตาร์ทครับ เป็นหลอดเขี้ยวธรรมดา รูปทรงไฟก็จะเป็นรูปทรง ลูกกระสุน ทั้งไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟท้ายนะครับ เป็นมอเตอร์ไซค์ ทรง cruiser ครับ ขับสบาย ส่วนถังน้ำมันก็ใหญ่นะครับเติมน้ำมันประมาณสิบเอ็ดลิตร เต็มถังใช้น้ำมันเป็น แก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้า เป็นเครื่องยนต์สี่จังหวะ หนึ่งสูบสี่วาล์ว ส่วน เรือนไมล์นะครับจะเป็นเรือนไมล์ดิจิตอล รอบก็จะเป็นดิจิตอลเหมือนกันครับ ส่วน ฟังก์ชันก็จะอยู่บริเวณมือ ไฟต่ำไฟสูง ส่วนนี้เป็นไฟเลี้ยวด้านซ้าย เมื่อเราเปิดกดครั้งหนึ่งแต่ถ้าถ้าเราจะปิดกดซ้ำอีกครั้งหนึ่งส่วนแตรจะอยู่ตรงนี้ ส่วนด้านขวาจะมีสวิตช์ off run อยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าเราไม่สะดวก ปิดกุญแจ เราก็สามารถดับเครื่องกับตรงนี้ได้ ส่วนตัวนี้จะเป็นสวิตช์สตาร์ท นี่ก็คือไฟเลี้ยวด้านขวา เราจะมี ส่วนด้านนี้จะมีคันสตาร์ทนะครับ เผื่อกรณีที่หม้อแบตเราหมด ก็จะมีคันสตาร์ทเท้าไว้ให้ตัวนี้นะครับ เรามาดูด้านล่างกันครับ ตัวโช้คจะเป็นโช้ค กึ่งน้ำมันกึ่งแก๊ส เป็นโช้คคู่ซ้ายขวา ระบบเบรกก็จะเป็นดิส ดิสเบรกหน้าหลัง ส่วนรูปทรงเบาะ ออกแบบมาเหมาะสำหรับการขับทางไกล ตัวนี้แนะนำเลยครับผม นั่งสบายมาก ทั้งคนขับทั้งคนซ้อน ระบบไฟท้ายนะครับ ก็เป็นทรงลูกกระสุนเหมือนกัน ทั้งด้านหน้าทั้งด้านหลัง จะมีทับทิม ติดอยู่กับ กันกันโคลนข้างหลังครับ จะมีทับทิมนี้ ด้านหลังแล้วก็ด้านข้าง ซ้ายขวา ตัวนี้จะเป็นไฟสองป้ายทะเบียน ได้ลูกค้าได้ไปนะครับ ไม่ต้องแต่งอะไรมากเลย ตัวนี้เหมาะมาก เน้นขับทางไกลนะครับ จะสบายมากรุ่นนี้ผมแนะนำเลย เครื่องยนต์ก็ ถือว่าโอเค สองร้อย cc เป็นมอเตอร์ไซค์ สัญชาติอิตาลี Keeway K-Light สองศูนย์สอง ครับ ตัวนี้จะเป็นระบบเกียร์ เกียร์วน ห้า เกียร์ เรามาฟังเสียงเครื่องยนต์กันครับ หนักแน่นครับผม สองร้อย cc สนใจสอบถาม ทางเราบริษัทวันฮีโร่มีสามสาขานะครับ สาขาใหญ่อยู่โลตัสสุราษฎร์ ติดกับ เอ็ม เค สาขาที่สองอยู่ตลาดเคียนซาครับผม และสาขาที่สามอยู่ ภูเก็ต ฝากดิ ฝากติดตามเพจวันฮีโร่ สุราษฎร์แล้วก็ ช่อง YouTube นะครับผม หจกวันฮีโร่ครับผม ขอติดตามอีกนะครับผมเราจะมีรถรุ่นใหม่มานำเสนอ วันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ